โอเคครับ เดี๋ยววันนี้มา สอนเล่น hayate ในแรงยี่สิบห้าดาวนะครับคน เอ่อ buff ผมเอา Purify มานะ เวลาเราแบบว่า ulti อย่างเงี้ย ถ้าเรากดอ่ะมันจะไม่ติดสถานะ หนึ่งจุดห้า วินะ ผมว่ามันก็โอเคนะ แต่หรือใครจะเอา หรือว่าถ้าใครจะเอาไอ้นี่มาก็ได้ ฟิกมาก็ได้นะ โอเคอันดับแรกก็แท็กกลางเลยเหมือนเดิม โอเค แท็กเสร็จเราก็ไปเลนต่อ เอ้ย เช็ค เช็คแดงให้เพื่อนก่อน ไม่มีนะครับ เราตีแดงให้แดงออกมาก็ได้นะ เผื่อมันมาเวท อืม ตอนนี้มีคนแคนเซิลเราได้ โอ้ สามตัวนะ โอ้โห จุกจุกจุก ค่อยๆเล่น ต้องค่อยๆเล่น เราก็ skill หนึ่งต่อไปก่อนนะ ว่างๆก็ตีนกก็ได้นะได้ตังค์ กลางเขากลับแล้วอะ ตอนนี้ตีมี่น่าจะเลี้ยงเราอะ แต่ตอนนี้ต้องยอนยิงฟรีอยู่อะ เก็บ skill หนึ่งไว้นะ ไว้ใช่ ใส่ ผมว่ามันต้องมา เห็นนะ เออ อย่าอยู่ติดกำแพง เสียเปรียบ เสียเปรียบ ถอย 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 เขามา เขามาห้า ถอย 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 เราต้องถอย รีบเคลียร์ เคลียร์ creep เพราะเดี๋ยวเขาดันมา เราต้องถอยกันวะ เฮ้ย ฟอร์เรนไม่เห็นเนาะ จริง ฟอร์เรนต้องมานะ เมื่อกี้ถ้าฟอร์เรนมาปิดเวเลสน่าจะได้อยู่นะทุกคน ตอนนี้ต้องค่อยๆเล่นนะ hayate เราต้องเล่นเราต้องรอของหน่อยนะ
To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
ป้อมป้อมได้ป้อมได้ โอ้สวยแรด เมื่อกี้แรดเขากันให้เพื่อนเนาะ เราต้องเคลียร์เคลียร์คลิปเสร็จเราก็ถอยเลยเนาะ
Prudence does not
เฮ้ยแต่วันเดอร์มาวะ ว่างๆเราก็ตีนกนะเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะเราพยายามแบบ เปิดแมปไว้เราจะได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน ได้มองเห็นแล้วหนีทัน อ่าเนี่ยสมมติเงี้ยเราก็ดูตรงนี้ก็ได้พอมังกรใกล้เกิดรู้ว่าอยู่พุ่มเนี้ยแต่ระวังนะ เนี่ยนะเราก็จะเห็นตัวเขา สวยจัดเลยครับ เราตั้งโล่ว่ะ ถอยถอยถอย
An ally has been defeated. An enemy has been
น่าจะได้นะลุยเลสโอเคสวย ไอ้เคล่าเขาเอาอยู่เรา เราต้องรีบเอามังกรแล้วก็ เลนล่างนะ เอ้ยเอาได้วะ โอ้โห โอ้โหไม่ไม่ถึงว่ะพลาดว่ะทุกคน
Mistakes are not allowed on the Battlefield.
เฮ้ยเขามาเขามา มาเพียบเลย
Ally has been defeated.
Mistakes are not allowed on the battlefield.
ผมจะโดนยอนยิงไหมอันติอะไม่น่าโดนนะแต่ป้อมล่างน่าจะแตก
Silenced.
รีบไปช่วยก่อน
An enemy has been defeated.
กำลังมาเพื่อน
Your tower has been destroyed.
พลาดเลยช็อตนี้ผม ได้บนอยู่เทรดบนอยู่ไม่เป็นไรหรอกชิ้นที่สามก็ออกฟอร์สเคป ตามปกตินะ
To earn a ninja's loyalty,
ได้ถึกแล้วก็สโลว์ได้ ด้วย
you must pay dearly.
เราต้องรีบไปกันบนแล้วนะพอเวฟบนมา เขาบอกให้สลับละ
Your team has destroyed a tower.
น่าจะเดินเจอโรมเขาอะเจอปะวะจะเอะเนี่ย เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนเขาน่าจะลงล่างกันเยอะ เรารีบเอาป้อมได้อยู่เลยนะ อ่า แล้วเวลาเล่นอีกทีหนึ่งเราก็พยายามมองแมปใหญ่ตลอดนะ เราจะได้รู้ว่าเขาไปไหนมาไหน
Does not mean
Your team has destroyed a
โอ้โห ไม่ทันวะพลาด ผมนึกว่าเขาลงล่างอะแต่เขามาบน เขาน่าจะอันติมาให้อะ
An ally has been defeated.
ผมว่าลูอี้เขาน่ากดอันติมาเมื่อกี้ได้อยู่นะ โอ้โห ซีซีเยอะจัด
I'm just getting started.
รีบไปช่วยก่อน
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยเอาได้นะอ้าว เอาค้าง ปิงเขาน่าจะขึ้นนะทุกคน
Defeated an enemy.
Haste makes waste.
An enemy has been defeated.
E this.
One day, we will take down those
ลองคีล่าตัวเดียวนะเฮ้ยกลางว่ะเพื่อน เอออย่างนี้เราดันบนเลยได้นะเขาไปล่างหมดละ น่าจะเทรดได้อยู่อะ เผลอๆได้บาแลกไหนด้วยถ้าไฟข้างล่างชนะ
Are not easily.
Your team has destroyed a tower. Has been defeated.
ไปเอาเลนกลางก่อนละ
Double kill.
โหไฟแพ้ว่ะ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
Yeah.
เขาน่าจะเอาดาร์กว่ะผมว่า
You have defeated an enemy.
To me.
ชุบสวยชัดเลยช็อตนี้
An enemy has been defeated.
Prudence does not mean cowardice.
An ally has been defeated. Ultimate.
Silenced.
Your team has destroyed a tower.
ถอยถอยก่อนถอยก่อนคีล่ามา
Mistakes are not allowed on the battlefield. Silenced.
Your team has destroyed a tower.
One day, we will take down those at the top.
โอ้รวยจัดเลยเรา
Eat this.
An enemy has been defeated. Onslaught. Double kill. Double kill.
โห
An ally
น่าจบได้อยู่เนาะ
defeated. Your team has destroyed a tower.
มา
โอเคครับ
วะ
hayate ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็เล่นพยายาม safe safe แล้ว skill หนึ่งฟรีๆปุ๊บ แล้วพอเขาครึ่งหลอดอะไรเงี้ยเราค่อย ulti สวนหน้าเขาก็ได้
เร็วๆ
โอเคครับ
ปิดไมค์อยู่นะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันลืม